ท่านวันลีทัศน์ แชร์ในเพจผมแล้วขอบคุณมากครับด้วยความขอบคุณนะทั้งหมดแล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปลิงก์เชื่อเด็กเออเชื่อเด็กทีนี้ในกระที่ผมบอกว่าในกระเบื้องจานเนี่ยเขาเขาจะบอกเรื่องรายละเอียดย่อยๆเล็กๆนะเราก็รับฟังไปได้ แต่ไอ้ส่วนที่ผมรู้เนี่ยมันจะไปนำพิสูจน์ซากอารยธรรม ว่าใครเป็นคนสร้าง สยามเป็นคนสร้างเขาเขาวางแปลนเขายังไงตัวไหนมันอยู่ตรงไหนเขาวางอะไรไว้เป็นหลักอะไรยังไงนะ ไอ้ประตูสิบห้าบานน่ะมันวางอะไรไว้ยังไงมั่งนะมันถึงพระอาทิตย์ตรงกันหมดทุกทั้งสิบห้าบานเลยอะไรอย่างเงี้ยในเวลานั้น นั่นแหละคืออารยธรรมสยามประเทศ ไอ้เมืองไอ้ในเขมรทั้งหมดนะไอ้ในเมืองกัมพูชานั่นน่ะ ของสยามเดิมเป็นอารยธรรมสยามเดิมมีแต่สยามเท่านั้นที่เป็นกษัตริย์ ไม่มีเขมรอยู่ๆแม่งโผล่กลางป้อมทะลุป้อมขึ้นมาเป็นกษัตริย์ตอนไหนอ่ะ เออ มหิทธรบุระนี่มันชื่อแบบเขมรนะ มีเหรอกษัตริย์กษัตริย์กษัตริย์อะไรที่ชื่อแบบเขมรมั่งมีไอ้ตะซับปะแอมคนเดียวนะ ที่ชื่อไปเหมือนชาวบ้านเขา แล้วไปดูคนคนเขมรมันชื่อสุริยะมีไหมอินทระมันมีไหม บ้านเราเนี่ยมีนะ อินทาอินทิรา อินทระนะ อย่างโรงเรียนไอ้ช่างกลยังมีเลย นะอินทระ ใช่ไหมเออตอนตอนผมรุ่นรุ่นนะมีไอ้ไอ้พวกเนี้ยชื่อแบบเนี้ยมันชื่อสยามมันชื่อแบบเขมรตรงไหนเล่า แต่เป็นราชวงศ์เขมรนะ พ่อเขมรเป็นเขมรเป็นทาสมีราชวงศ์ที่ไหน ก็เรายืมคำศัพท์มันมาไงคำราชาศัพท์เนี่ย มึงไปหากษัตริย์มันก่อนแล้วมึงเข้าไปยืมราชาศัพท์มันมา เรายืมภาษามันมานะโอ้ยทุกวันนี้มันยังออกเสียงแบบไทยไม่ได้เลยงงแงงงแงงของมัน ภาษาไทยสวยงามไปยืมแหม กูเกิดมาตั้งแต่สี่ห้าพันปีหกพันปีที่แล้วละมั้ง ก็ยังบอกว่า คนสยามเนี่ยโคตรยิ่งใหญ่เลยบรรพบุรุษเราโคตรยิ่งใหญ่เลยสร้าง ตัวอักษรซ่อนไว้ในสร้างอารยธรรมเยอะแยะเลยนะ เพียงแต่เราไม่รู้วิธีพิสูจน์ใช่ไหมนี่ผมเริ่มบอกแล้วมันเป็นความรู้ใหม่แล้วมันใช้ได้จริง นะ มันไม่ได้โกหกหรอกถ้าโกหกเนี่ยไอ้พวกเนี้ยลูกศิษย์ผมเยอะแยะไปนะเขาก็จะไม่ ให้ไอ้นี่ขี้โม้ แต่ทุกคนบอกเลยว่าเฮ้ยเขาเห็นน่ะ มันใช่จริงๆนะ แล้วไงอ่ะ กูเจอเมื่อกูเจอเมื่อห้าพันปีหกพันปีในโนนวัดนั่นแล้วด้วย อย่าบอกว่าเพิ่งเราเพิ่งเอาไปไปหมกฝังไว้นะไม่ใช่ คุณเจอเพราะกับโครงกระดูกนั่นไงตัวมันก็อยู่ข้างกันนั่นแหละ แล้วไงผมโกหกโกหกอะไรของมึงนะ มันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าจะตามมาบอกว่าตัวอักษรของสยามนอกจากใช้เป็นภาษาที่สื่อสารแล้วยังเป็นรูปแบบการขึ้นรูปของอารยธรรม เครื่องมือเครื่องใช้ด้วยถือว่าเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของคนไทยจริงๆครับควรค่าแก่การศึกษามากใช่ขอบคุณมากท่านตูเมาท่านตูเมาเห็นและรู้แล้ว คือไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมเล็กหรือใหญ่นะหรือจะเป็นหม้อชามไหหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ผมเคยบอกอยู่ไงว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปดูซากอารยธรรมก่อนต้องเห็น ต้องเห็นภาชนะหม้อไหหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วผมจะเข้าใจ มันจะมีสัดส่วนบังคับพิมพ์ปรากฏให้ผมเห็นอยู่ ถ้าผมเห็นน่ะไม่ว่าจะไอหลุมศพนั้นสมมติสามหมื่นปีแล้วเกิดมีหม้อติดอยู่ในนั้นน่ะหรือเป็นภาชนะสำหรับให้คนตายได้ ใช้อะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมเนียมประเพณีหรืออะไรแล้วมันวางอยู่แล้วผมเห็นว่ามันเป็นตัวอักษรไทยอยู่เนี่ยมันก็สามหมื่นปีนั่นแหละ อืม ผมก็ผมก็พูดได้แค่นี้แต่ตอนนี้ผมเห็นที่โนนวัดนำพิสูจน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหนีไม่ออกนะผมจะบอกให้ และไม่ใช่ผมเป็นคนเอาหม้อไปวาง ตลกแล้วตลกแล้วมือนะ เออ นั่นแหละ แล้วอารยธรรมโบราณที่อยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั้งหมดน่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ ก็นำพิสูจน์ได้ หรือปราสาทอะไรอะที่มันเก่าๆอะปราสาทหินพิมายไหม ก็เจอทำไมจะไม่เจอ เต็มพื้นที่นะ วันนี้ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่กลัววันพรุ่งนี้ผมจะผิด หรือว่าที่ผมพูดไปบอกว่ามีแล้วผมพิสูจน์ไม่ได้ว่ามัน มันมีอ่ะหมา คุณเข้าใจหมาไหม ผมถึงบอกเวลาถ้าผมพูดอะไรไปแล้วเนี่ยไอ้เรื่องผิดเล็กๆน้อยๆอย่างวันนั้นที่ผมไปผิดเรื่องไอ้ผักทอดยอดนะ ผมไม่บอกเป็นผักกระเฉดมั้งไอ้นั้นเขาเรียกเขาเรียกผักผักบุ้งนะก็มีผิดบ้างนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยแต่ไม่ต้องมาดิสเครดิตผมหรอกอุ้ยแม่งแค่ผักทอดทอดยอดเนี่ยมันยังไม่รู้เลย ก็ผมบอกแล้วมันไม่ผัดผักบุ้งก็ผัดผักผักกระเฉดเนี่ยสองตัวเนี้ยผมจำไม่แม่นหรอก นี่มันเขาเรียกว่ามันเรื่องย่อยส่วนย่อยปีกย่อยรายละเอียดย่อยแต่ผมมองภาพรวมใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเอาไว้นะ เออ อารยธรรมโบราณที่อยู่ในเวียดนามอยู่ในฟิลิปปินส์บางส่วนหรืออยู่ในอินเดียทั้งหมดหรือว่าอยู่ใน ที่ผมเห็นน่ะที่มันเคยเป็นของสยามอ่ะ นำพิสูจน์ได้หมดเลยนะเพราะมันมีตัวอักษรไทยที่เราสามารถจะใช้ในการนำพิสูจน์ได้ทั้งทั้งนั้นเลย มันจะเป็นชาติไหนไปสร้างอ่ะ ไอ้นักประวัติศาสตร์เรายังไม่รู้เลยว่ามันมันสามารถมันขึ้นรูปมันเป็นโครงสร้างอารยะหรือว่ามันเป็น ลักษณะอัตลักษณ์เฉพาะของสยามเขาสร้างไว้แล้วมึงว่าใครจะไปปลอมเมื่อพันปีห้าพันปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้นึกออกไหมเราอะสืบทอดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ห้าพันปีที่แล้วอะ แล้วก็มาเจอไอ้คนรุ่นหลังเนี่ยโอ้ยอารยธรรมของเขมรมันเรารับอารยธรรมนู้นแล้วแล้วทำอินเดียมาเรารับอารยธรรมเขมรโบราณเรา พ่องนะ ตัวอักษรไทยอยู่เต็มพื้นที่เลยนะอยู่ในซากอารยธรรมโบราณเหล่านั้นน่ะ มึงว่ามันกี่ปีละพันปีกูก็เจอ ห้าพันปีกูก็ยังเจอเลย ไอ้นี่เราเกิดก่อนนะไอ้เขมรมันมาก่อนนะมันเราได้รับอิทธิพลมา แม่ง ปวดหัว มึงไปหากษัตริย์ของอินเดียโบราณมาให้ดูหน่อยดิ อินเดียมีกษัตริย์เหรออินเดียเพิ่งเกิด เป็นประเทศใหม่หลังยุคล่าอาณานิคมไอ้ประเทศที่อยู่ใต้อุษาคเนย์ที่จีนน่ะมันเขียนไว้อ่ะ ที่เกิดใหม่หลังยุคล่าอาณานิคมเนี่ยทั้งหมดเลยมันเป็นอารยธรรมของสยามมันเป็นจังหวัดของสยามเป็นจังหวัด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  หรือเป็นรัฐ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  ไอ้นี่แหละแปลว่าจังหวัดเออ มีเจ้าเมืองไงอย่างสุลต่านหรืออะไรเงี้ยก็เจ้าเมืองไม่ใช่กษัตริย์ อาณาจักรแปลว่าเมืองหรือจังหวัดไม่ได้แปลว่า ประเทศนะตีกันตายห่า เขมรไม่มีประเทศเป็นทาส อารยธรรมเขมรอารยธรรมเขมรมึงก็จะดันไปให้ได้ไปอารยธรรมเขมรมึงไม่ไปดูแหม สยามไม่มีสยามยังไม่เกิดเลยตอนนั้นอ่ะมึงรู้ได้ไงไอ้นี่สยามกุกนี่ไงมันแปลว่านี่ประเทศสยามอ่ะที่ผมบอกอ่ะ มีแล้วประเทศสยามมีแต่มึงพวกมึงไม่ยอมแปล เออ แล้วแม้แต่ไอ้คนที่เก่งเนี่ยไอ้เขมรโบราณศึกษาเขมรหาอะไรศึกษาเนี่ยอ่ะ ในเมื่อมันก็รู้นะมันก็บอกอยู่มันก็เขียนอยู่ผมก็อ่านมัน ถ้าถ้ามีคำว่าพระบาทกมกมาลาเตงเนี่ยคนนี้เป็นกษัตริย์อันนี้ผมรับได้เข้าใจถูก ส่วนกมาลาเตงเนี่ยก็เป็นแค่ เจ้าเมืองอ่ะแล้วพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นกมาลาเตงทำไมมึงไม่ออกมาโวยว่าพ่อขุนศรีเป็น เจ้าเมือง เออ พระเจ้าชัยวรมันพระบาทกมลเตงเขาต้องเขียนอย่างนี้แน่นอนเพราะเขาเป็นกษัตริย์อ่ะแล้วทำไมมึงไม่บอก สยามไม่มีประเทศสยามก็พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั่นไงสยามนี่สยามกุก นี่ประเทศสยาม สุริยะวรมันที่สองไงเนี่ยสยามกุก นี่ประเทศสยามไง เขาก็สืบทอดต่อเนื่องกันมาเขมรมันแทรกมาตรงไหนอะกูแม่ เขมรมันมาจากตรงไหน มาจากนู่นนะ กวาดต้อนมาจากอินโดนีเซียนั่นน่ะเป็นพวกทาสนะเป็นพวกนะกวาดทอดกวาดต้อนเอามาทำเป็นคนใช้แรงงานมันก็เหมือนกับพวกที่ไออเมริกาไปกวาดต้อนแอฟริกันน่ะพวกคนแอฟริกันน่ะมาเป็นทาสที่อเมริกาไง เออก็เหมือนกันก็เลียนแบบสยามไงเออ แล้วพอมันจะด้อยค่าเรามันก็บอกอุ้ยต้องเลิกทาสต้องอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่งั้นไม่เจริญอ่ะ พอเราเลิกมันก็ยึดอยู่ดีนะ ถูกป่ะอืมไอ้พวกนี้แม่งหาเรื่องมันก็เหมือนกับอะไรนะเหมือนกับ ไอ เอส โอ อ่ะ เดี๋ยวแม่งก็ ต้อง ต้องได้ ไอ เอส โอ นะ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง เก้าพันสาม เก้าพันสี่ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้าเดี๋ยวแม่งก็ไปเป็นล้านอ่ะ กูก็ต้องตามมึงทุกดอกอ่ะไม่งั้นก็ไม่ไม่ไม่มีคุณภาพด้อยคุณภาพแล้วไปตามตูดหาแม่แหม ประเทศกูมีอายุมากกว่ามึงเยอะนะ อย่ามาด้อยค่าเราไม่ได้ด้อยค่ามันหรอกนะ เหมือนกับที่ ในหลวง รัชกาลที่เก้าท่านทรงไปรับปริญญานะ ที่ทางอเมริกามันให้กับพระองค์ท่าน แล้วปรากฏว่าท่านไม่ได้ไปเรียน เพราะท่านเป็นกษัตริย์สยามท่านไม่ได้ไปเรียน นะฟังเอาไว้สำหรับเด็กเด็กรุ่นหลังนะที่ไม่อาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะ พอขึ้นไปรับเนี่ยท่านก็ต้องกล่าวสุนทรพจน์ในขณะเดียวกันไอ้พวกนักเรียนร่วมรุ่นของเขาที่รับปริญญาของท่านน่ะที่รับปริญญาด้วยกันน่ะโห่ร้องโห่ไล่โห่ตะโกน โห่ฮาป่าเพราะเราเป็นคนเอเชีย ในหลวงท่าน ทรงกล่าวปาฐกถาในวันนั้นไว้ยังไงไปลองฟังดูนะ คือพวกมึงอาจจะไม่รู้จักประเทศสยามอยู่ตรงไหนอ่ะแต่ประเทศกูเกิดก่อนที่ประเทศมึงจะก่อตั้งเป็นประเทศนี่ นะ ตลกนี่ แม่งหงายท้องเลยคำนี้ นะ พระองค์ท่านทรงรู้อเมริกาเพิ่งก่อตั้งแหมประเทศเกิดใหม่ ทำเป็นอารยชนจริงบ้านเราเนี่ยอยู่มานานทำไมทำไมเดี๋ยวนี้ทุกคนอยากมาอยู่บ้านเราเรามีรากไงเรามีรากเรามีเง่า เรามีความภูมิใจเรามีมีอัตลักษณ์เฉพาะนะ เราถูกถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมนะ ความใจดีความปราณีความ มีเมตตาต่อคนต่างต่างชาติต่างถิ่นหรือว่าผู้ด้อยโอกาสกว่า นะนี่คือนิสัยของคนไทยน่ารัก ช่วยเหลือทุกคนนั่นแหละยามเจ็บป่วยไม่เลือก ก็อยากจะให้รักษาความดีแบบนี้กันตลอดไปนะและผมก็มั่นใจว่าไอ้ลักษณะคุณสมบัติของการเป็นคน ดีอ่ะนะคนที่ช่วยเหลือคนอื่นที่ ทุกข์ยากกว่าหรือประสบอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยจะสังเกตคนไทยแม่งพุ่งเข้าหาก่อนเลยนะในขณะที่ต่างชาติแม่งยืนมองกันเฉยๆไม่รู้จะทำอะไร คนไทยแม่งไปก่อนแล้วนะ แต่เราจะเห็นทันทีนั่นคือน้ำใจแล้วก็มันถูกฝังอยู่ในจิตวิญญาณเราไงนะ นะไม่เหมือนในประเทศบางประเทศที่แม่งบอกโอ้โหอารยธรรมแม่งยิ่งใหญ่ คอยกระชากกระเป๋าชาวบ้านเขานี่นะตายห่าแล้วมึงเชี่ย ไม่เหมือนเรานะเออดังนั้นเนี่ยขอให้รักษาความดีขอให้คนไทยทุกคนภูมิใจ กับความเป็นคนไทยและเดี๋ยวในอนาคตนะอย่างที่ผมบอกอ่ะเราจะนำพิสูจน์บัมพระบุรุษเราได้ ตอนเนี้ย สี่พัน ปี หกพัน ปีเนี่ย สบายๆนะไปบวกกับกระเบื้องจานนะ เรียบร้อยเลยถูกต้องเลย